ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน แปดหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากล้อมเพชร ให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up สูงสุดที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ รับดอกเบี้ยแบบรายเดือนนะครับ ฝากเพียง สิบสาม เดือน สิบสี่ วันนะครับ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีอัตราดอกเบี้ยเงินฝากรับได้เลยนะครับ สามารถฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ หรือจนกว่าธนาคารจะปิดการรับฝากนั่นเองนะครับ ทำความรู้จักกับเงินฝากล้อมเพชร สิบสาม เดือน สิบสี่ วัน อัตราดอกเบี้ยแบบ step up สูงสุดที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากธนาคารธกสกันครับ เงื่อนไขหลักนะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องเป็นผู้ที่อยู่ในประเทศไทยจึงจะฝากได้ ยอดฝากขั้นต่ำครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท รวมสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อราย เปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกแปด ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด หรือธนาคารจะแจ้งปิดรับฝากนั่นเอง อัตราดอกเบี้ยนะครับ ฝากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือเทียบเท่า สองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับเงินฝากประจำ โดยอัตราดอกเบี้ยจะแบ่งเป็นช่วงดังต่อไปนี้ช่วงที่หนึ่งนะครับ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือช่วง สิบเอ็ด เดือน ช่วงที่สอง หนึ่ง เมษายน สองห้าหกเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเก้า อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง เดือน ช่วง สอง เดือน ช่วงที่สาม หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกเก้า ถึง สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเก้า นะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือประมาณ สิบสี่ วันเนาะ สเต็ปขั้นบันไดอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปคำนวณดู การจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากเมื่อครบกำหนดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเก้า คุณจะได้รับอัตราเงินต้นนะครับ ได้เงินต้นไปเลยบวกกับดอกเบี้ยนะครับ ที่เป็นดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาการฝาก สิบสาม เดือน สิบสี่ วันนะครับ หมดเขตรับฝากตั้งวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด หรือจนกว่าธนาคารจะปิดรับฝากนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ล้อมเพชร มันมี สาม สเต็ปด้วยกัน สเต็ปที่หนึ่งนะครับ เงินต้น แปดหมื่น ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สามร้อยสามสิบห้า วัน ดอกเบี้ยที่รับ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ดบาท สามสิบสอง สตางค์ สเต็ปที่สองนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนวัน หกสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยรับ สองร้อยบาท ห้าสิบห้า สตางค์ สเต็ปสุดท้าย สเต็ปที่สาม สิบสี่ วันนะครับ ดอกเบี้ย สิบเอ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยที่รับ สามร้อยห้าสิบเก้าบาท เก้าสิบสาม สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดบาท แปดสิบ สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปนะครับเงินต้น แปดหมื่น บาท ดอกเบี้ย หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์เป็น แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์รับดอกเบี้ยไปเลย ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะมาในทุกๆวันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดใครอยากให้คำนวณอัตราดอกเบี้ยไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ